นกไปไหนเนี่ยนกเต็มเลย มาอยู่ในร่มนี้ป่ะ นี่ตรงนี้มันร่ม เอ๊ะเราต้องไลฟ์สดแนวนี้ ร้อนไหม ร้อนปะ ว่ามันจะตกเลยลูก ว้าย ก็กำลังไลฟ์สดอยู่ยังไม่มีคนดูเลย แต่มีคนว่างเข้ามาดูน้องปัดสักคนหนึ่งก็ยังดี
ตอนที่พ่อกำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
อืม
สามารถทำ YouTube ในไลฟ์สดได้
อืม
สามารถทำ YouTube ตอนไลฟ์สดได้
เห็น YouTube ตอนไลฟ์สดก็ได้บ่
ก็เอาอีกโทรศัพท์อีกอันหนึ่ง
อืม
ก็เอาอีกโทรศัพท์เอาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ก็สามารถสอนคนที่ทำ YouTube ไม่ได้ได้
บ่ผู้ใดสอนล่ะ
ก็พ่
อ๋อพ่อต้องสอนคนอื่นได้
อสอนคนอื่นได้
อืมฮึ
ก็สามารถทำได้
เอาลุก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 
นกทำไม
เดินไปต้นนู้นน่ะ
เป็นไม่ต้นไหน
ระวังรถ
รถมันไม่มาหรอก พ่อจะไปต้นไหน
ไหนก็ร้อนอันนี้มะม่วงกะร่อนนะลูก มะม่วงกะร่อนนี่ ยศปั่นข้าวให้ โอ้ไปขึ้นไปลูกมันร้อนไหม
มันไปวิ่งไป
<coughs> มานะครับ มาหยอดข้าวกันวันนี้ ม่วนๆ นาอินทรีย์ของอัลลอฮ์ปัด ทีนี้ได้เวลาหยอดแล้วครับ โอ้ ปัดมาอยู่พี่ มันยังเย็นพี่ มานั่งเล่นอยู่ฮ่มไม้มันยังเย็น ฮ่มไผ่พี่ ช่วงมันร้อน โอ้ย แดดครับพี่น้อง
ตรงนี้มีแดดนิดนึง
แดดคัก ปั่นข้าวครับ โอ้ ปั่นนาครับ เตรียมหยอด ปีนี้เฮ็ดนาไวแน่ล่ะครับ เพราะว่านาลุ่มครับ ไฮ่กกแต้พุ่นครับ ไฮ่ในหนองครับ หนองน้อยกลางนา ไฮ่พุ่นล่ะครับ ไฮ่หนองน้อย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มีคนเข้ามาชมหนึ่งท่าน <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แปลว่าอะไร
ขอบคุณครับเนาะ
แปลว่าบ๊ายบายไหม
ไม่
งั้นเรามาได้
บรรยากาศอยู่สวนอยู่นา
เรากลับบ้านแล้ว ไม่เคยได้ยินพ่อบอกว่าขอบคุณครับ ตอนนี้กลับบ้านแล้ว มาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็กลับบ้านแล้ว
โอ้ย ร้อนจังเลยวันนี้ ฮ้อนปะ
ไม่
ฮ้อนปะ ฮ้อนคักเลยนี่ พ่อกำลังไลฟ์สด
ร้อนดาว
ไลฟ์สดน้องปัด
ร้อนดาว
เฮ้ย ระวัง ระวังตกลง
รองเท้า
ลงไปเอาเนาะ เจ้าก็ลงไปเอาเองแหละรองเท้าเจ้า
เราจะไปเอา
ไฮ่นาของอัลลาปีนี้ บรรยากาศอยู่สวนอยู่นาครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 2 กว่าครับ แดดฮ้อนดีคักบ้านเฮา กำลังถ่ารถหยอดครับ ปั่น ให้รถไถเพิ่นปั่นข้าว เอ้ย ปั่นนาถ่าก่อนนะครับ สิเฮ็ดนาหยอดปีนี้ เฮ็ดนาดำบ่ไหวครับ ค่าจ้างแพงโพด รถไถกำลังไถอยู่ครับ ทุ่งนาหน้าแล้ง <coughs> โอ้ย ไคแน่เด้อครับ ใบไม้ผลิใบอ่อนละ เขียวขึ้นมาแน่ มื้อวานมื้อก่อนก็มีฝนตกลงมาครับ ก็เลย หญ้าก็เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแน่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนอดเอาแหละ ใครอยาก เจ้าอยากมานา
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำบ่ อยากมาเล่นน้ำ จะเข้ากัน มันฮ้อนอยู่ ให้แดดร่มลมตกกว่านี้พ่อสิพาเล่น
น้ำใจเป็นน้ำร้อน ว่าน้ำร้อนก็แปลว่าน้ำร้อน
น้ำมันฮ้อน อันนี้มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนอ้าว มันบ่แดด มันบ่ได้ฮ่มเด้ บ่แดด บ่ได้บดเด้ เมฆบ่ได้บัง บ่ได้บังขี้ตะเว็นเด้มื้อนี้ มันก็เลยฮ้อน <laughs> เมฆก็หลายอยู่ บ่ตกดอกมื้อนี้ มาใกล้แล้วมื้อวานนี่ มื้อนี้บ่ตกดอก
ฝนบ่ตกดอก
บ่ตกดอกมื้อนี้ อยากให้ฝนตกอยู่บ่
อยาก
หยอดข้าวแล้วก่อนจั่งตก มันตกมาโลดมื้ออื่นน่ะ
ตกมา ตกลงมาเดี๋ยวนี้
นี่เฮาหยอดข้าวแล้วก่อน เดี๋ยวมันก็ตก
ตกลงมาเดี๋ยวนี้
<laughs> หยอดข้าวแล้วฝนตกก็ไคแน่
ฝนตกแล้วไงนี่ ฝนตกให้เดี๋ยวนี้
เพลง มีเพลงฝนน่ะร้องได้อยู่บ่ลูก เพลงเกี่ยวกับฝนร้องได้อยู่บ่ บ่ได้เลยบ่ โอ้ย ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมาเด้ ร้องได้บ่
บ่
<laughs> ร้องได้โพด พ่อฮู้อยู่
บ่
โอ้ ถ้าคนหยอดก่อนครับบาดนี้ นายศปั่นข้าวปั่นนาสิแล้วแล้ว
บ้านเสร็จ
มันบ่แล้ว
อะไรจะทำบ้านเสร็จ
โอ้ย มันก็บ่แล้วง่ายแล้วเนาะ หาเงินมาแม่เจ้า ได้แต่หลังคาครับ
ก็หาเป็นพัน
โค้งนี่แหละ ฮะ
เดี๋ยวสิหาเป็นพันแสนล้านเนาะ
เออเจ้าก็หามาหลายๆเจ้าอยากเฮ็ด เถียงเจ้าให้มันแล้ว มันบ่ได้เฮ็ด มันใช้เงินหลายเดะเจ้ารู้อยู่บ่
ตัวนั้นมันลอย
อืม
ตัวนั้นมันลอย
อิหยัง อ๋อ ง่าไผ่มันตัด
ตัวนั้นมันลอย
ตัดบ่ขาด
ตัดก็ปึดแล้วก็ไปตัด